สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะ มื้อนี้มาจะพากินตำบักหุ่งค่ะพี่น้องค่ะ บักหุ่งมันกะ มันเหลืออยู่แบบ น้ำลายแตก น้ำลายแตก บักหุ่งมันฝานไปแล้ว บัดนี้มันเหลืออยู่ส่วนของหน่วยน้อยๆ วิไลก็เลยเอาแครอทมาผสมนะคะ ที่นี่กะมีกุ้งเนาะค่ะ กุ้งสดนะคะ ซื้อมาถาดหนึ่ง วิไลกินไปแล้วเกิ่งหนึ่ง แล้วก็มีไส้กรอกนะคะ หัวลาดีดนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็ผัก โอ้ย น้ำลายแตก <laughs> ผักโรมาสลัด แล้วก็ผักชีลาวบ้านเฮาพี่น้องคะ มื้อนี้ฝนตก ฝนตกเมิดมื้อ ฝนรินค่ะ ฝนริน บ่แม่นฝนตก รินปรอยปรอยค่ะ ฝนตกรินปรอยปรอยเนาะค่ะ พี่น้องคะ พ่อใหญ่ว่า วิไลว่าซั่นว่า <laughs> พ่อใหญ่ไปนั่นเนาะ พ่อใหญ่ไปตีเทนนิส โอ้ ไปนั่นละ มันไปสปอร์ตกีฬาเพิ่นล่ะพี่น้องคะ อือฮึ อร่อย มาแซ่บๆ นำกัน ตำบักหุ่ง อือหือ พี่น้องคะ วิไลเว้าก่อน หรือว่าวิไลสิเว้าทีหลัง <laughs> เนาะ วิไลเว้าก่อนบ่ วิไลเว้าก่อนเนาะพี่น้องคะ เดี๋ยววิไลเว้าก่อน วิไลคือว่ารู้สึกจะเป็นคู่ปรับเก่าล่ะ คู่ปรับเก่าตั้งแต่ 8 เดือนที่แล้ว ตั้งแต่ 8 เดือนที่แล้วที่วิไลเที่ยวอยู่กับพ่อใหญ่อยู่ มาจากนครศรีธรรมราช แล้วก็มาเที่ยวที่บ้านกรูด แล้วเขาก็เป็นแบบนำเม้นนำว่านำเสียดสีวิไลเนาะ เม้นนี่นะคะ พี่น้องคะ อันเขาบอกว่า หล่อนคนหล่อนน่ะ ว่าซั่น ไม่ใช่ผัว เพราะฝรั่งไม่ได้แต่ง เขามานับว่าเป็นเมีย ว่าซั่น หล่อนบอกว่าเงินเดือนผัวได้เป็นหมื่นยูโร เดือนละหมื่นยูโร แต่ทำไมผัวหล่อนยังเช่าบ้านอยู่ แล้วก็บุคลิกผัวของหล่อนก็คือเหมือนกับฝรั่งตลาดล่าง ว่าซั่นว่า หล่อนก็เมียฝรั่งตลาดล่างนะคะ อันนั้นฝรั่งของหล่อนต่างหากที่ขายฝัน ไม่ใช่ฝรั่งของคนอื่น ว่าซั่นว่า ฝรั่งของหล่อนต่างหากที่ขายฝันหล่อน ว่าซั่นว่า เพราะฝรั่งของหล่อนยังไม่ยอมหย่ากับเมียของเขา ถ้าเงินเดือนผัว ถ้าเงินเดือนฝรั่งของหล่อนสูงขนาดนั้น ทำไมยังหวงเงินพ่อม่ายอยู่ แค่ไม่กี่ร้อยยูโร ว่าซั่นว่า อาจจะเป็นเพราะเขาไม่อยากแต่งกับหล่อน เพราะว่าเขาไม่อยากให้หล่อนมามีสิทธิ์ในสมบัติทรัพย์สินของเขา ช่างน่าอนาถแท้ อยู่กับฝรั่งมาตั้งนมนาน อยู่กับฝรั่งมาตั้งเป็น10 ปี เห็นมันกับวงเล็บว่าเห็นบอกเป็น10 ปีว่าสันว่า อีกอย่างหล่อนก็เป็นคนขี้เหล้าเมายา อ้วนเป็นหมู ปากดำคล้ำว่าสันตัวบวมเหมือนหมู ปากก็ดำคล้ำว่าสันว่า น่าสมเพชรูปร่างแบบนี้นั่นเหรอว่าสันว่า จะเรียกตัวเองว่ามาดามว่าสันอ้าวว่าสันว่า รูปร่างแบบนี้นั่นเหรอจะมาเรียกตัวเองว่ามาดาม วงเล็บฝรั่งไม่แต่งเขาไม่เรียกว่าเมียอย่าหล่อน ดูสารรูปหล่อนด้วยไม่ <laughs> บัดนี้พี่น้องค่ะ <laughs> อันฝรั่งตลาดล่างฝรั่งตลาดเทิงมันอยู่หม่องใดอยู่แต่มันมีหม่องใดเอิ้นว่าฝรั่งตลาดล่างฝรั่งตลาดเทิงกินอยู่ข่อยก็กินแบบนี้ละเด้ออันยายอีหยังอันการอีหยังนั่นน่ะวิไลว่าแค่เป็นอันคู่ปรับเก่าพอดีได้มาเห็นช่วงที่วิไลกับผีเปรตสัมภเวสีมีอันนั้นกันก็เลยเข้ามาใส่วิไลอยู่มีอยู่เม่นหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าวิไลเห็นวิไลกะส่งรายงานYouTube เราจะเพิ่นสิพิจารณาวิไลก็ส่งรายงานถ้าเราส่งรายงาน YouTube เพิ่นก็สิปิดบ่ให้เห็นคอมเมนต์เนาะค่ะแต่ว่าโตวิไลเห็นทุกคอมเมนต์ล่ะค่ะแต่ว่าโตวิไลเห็นถ้าวิไลเข้าไปหลังบ้านโตวิไลเห็นเนาะค่ะเนาะโอ้ยเห็นแล้วก็น้ำลายแตก <laughs> ขอกินก่อนจะค่ำก่อนมองหม่องใดว่าเป็นตารางฝรั่งตลาดล่างมองหม่องใดเฮาน่ะกินขี้ปี้นอนมันไม่เกินกันหรอกแต่มันอยู่ในระดับการใช้ชีวิตฮู้หมดนั่นล่ะฝรั่งรวยฝรั่งจนฝรั่งหยังแต่ก็อย่ามาดูถูกแต่ว่ามีการอีหยังก็ว่าชาวบ้านอยู่ว่าพ่อใหญ่ชาวบ้านอยู่ข่อยเฮ็ดคลิปมา5 ปีข่อยก็บ่เคยบอกว่าพ่อใหญ่ซื้อบ้านหลังนี้จักเที่ยข่อยมีแต่ว่าตุข่อยมาเช่าอยู่ห้องน้อยๆคือกระต่ายดิ้นตายอยู่สองคนเฒ่าคือข่อยบ่มักอพาร์ตเมนต์ข่อยบอกแล้วว่าข่อยบ่มักอพาร์ตเมนต์พ่อใหญ่ก็มาหาที่เป็นแบบว่ามีสวนมีหยังให้ข่อยได้ปลูกผักปลูกหยังเฮ็ดอพาร์ตเมนต์อ่ะอยู่อพาร์ตเมนต์มันก็ได้ปลูกแต่มันก็ปลูกบ่ได้หลากหลายมันบ่คืออยู่สวนมันบ่ได้มี feel คือสวนพ่อใหญ่ก็มาหาตรงนี้ก่อนพ่อใหญ่สิเช่าตรงเนี้ยตอนแรกอ่ะพ่อใหญ่ก็ส่งรูปส่งหยังให้เบิ่งโอ้ยเฒ่ามันคือรกแท้สวนมันคือนั่นเดี๋ยวเฮามาปรับปรุงวิไลว่าซั่นกับพ่อใหญ่ก็ตัดสินใจเช่าเช่าเดือนหนึ่งบ่กี่ดอลลาร์มาถึง500ยูโรเขาบอกดูสองคนเช่าอยู่นี่ใช้ชีวิตนั่นถามว่าบอกว่าเขาเป็นฝรั่งกระจอกมีปัญญาเช่าแค่บ้านอยู่ตรงนี้เขาก็เคยมีบ้านมาก่อนเขาเคยมีบ้านมาก่อนอยู่เมืองนอกน่ะบ้านเขานี่กูเว้ากับมึงมาคักแล้วเด้ ข่อยว่ามันคนเก่าล่ะค่ะพี่น้องคะที่ตอนอยู่จังหวัดประจวบที่ว่าเที่ยวอยู่บ้านกูดนี่ ตอนนั้นรู้สึกว่าช่วงนั้นจะมีเมนเป็นร้อยๆ เมนกับคนคนเดียวนี่ล่ะ เดี๋ยวก็มาว่าวิไลเว้าภาษาอังกฤษจังซั่นจังซี่แน่ เดี๋ยวก็มาว่าวิไล จนสุดท้ายก็เหมือนกับเป็นโรคไบโพลาร์เนี่ย ก็มาเม้นก็ว่า ยาย หนูก็มีแฟนอายุมากกว่าหนู แล้วก็หนูก็เป็นเหมือนกับไม่มีความสุข ว่าซั่นว่า สุดท้าย นี่เขามาเม้นอีก เขามาเอาประเด็นให้อีก บอกเด้อ ถ้าเบิ่ง ถ้าตาม ถ้าเธอตามฉันขนาดนั้นเด้อ ถ้าเธอตามฉันขนาดนั้น ฉันจะบอกให้ อีหยังชุติการ ชุติการเนี่ย ถ้าเธอตามฉันขนาดนั้น ตามทุกคลิปขนาดนั้น เธอไปส่องเบิ่งคลิปเลย ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหา 2568 ตั้งแต่ข่อยมาเยอรมันนี่ คลิปตั้งแต่มาเยอรมันจนกระทั่งมื้อนี้ ข่อยเว้าอยู่นี่วันที่ 10 กันยา 2568 มีคลิปใดที่ข่อยเว้าว่าพ่อใหญ่เฮ็ดงานเงินเดือนเดือนละ 10,000 ยูโร มีคลิปใดที่ข่อยว่าพ่อใหญ่ได้เงินเดือนเดือนละ 10,000 ยูโร มีคลิปใดที่ข่อยเว้าว่าพ่อใหญ่ได้ 10,000 ยูโรต่อเดือน เขียนเข้ามา บ่ต้องแคปรูปดอก เขียนเข้ามาเลยในคอมเมนต์ ในคอมเมนต์คลิปนี้ละ เขียนเข้ามาเลยว่า ให้มึงไปส่องดูคลิปมึง เขียนว่าจั่งซี้ก็ได้ ถ้าสิว่าข่อยอะ แต่ปากปลาแดกเนี่ย ข่อยชื่อวิไล ชื่อเล่นชื่ออีหยองเนี่ย ข่อยจำได้ข่อยเฮ็ดคลิปอีหยังออกไป ข่อยจำได้ข่อยเว้าอีหยังออกไป ตั้งแต่ข่อยมาเฮ็ดคลิปข่อยมีตั้งแต่เว้าว่าพ่อใหญ่ยุ่งยากกับเอกสาร ยากนั่นยากนี่ ยากเรื่องนั่นเรื่องนี้ มาบ่ได้หยุดตูด บ่ได้นั่งเฮียนจักเทื่อ มื้อนี้ก็ไปอีกแล้ว กลับมาแต่ธุระก็ไปอีกแล้ว ไปสปอร์ต เป็นมื้อเฮ็ดเล่นกีฬาของเพิ่น มื้อออกกำลังกายที่กีฬาของเพิ่นไปแล้ว สปอร์ตไปละ พ่อใหญ่ลาวออกกำลังกายอาทิตย์ละเทื่อ เพิ่นเข้าไปสปอร์ต ข้อยเคยไปนั่งเฝ้าอยู่ ไปนั่งเขาเจ้าเล่น โอ้ย ผู้เฒ่าตีเทนนิสใส่ข้างฝา นะ บาดนี้ มีคลิปใด มีคลิปใดที่ข่อยเฮ็ดออกไป เขียนเข้ามา มีคลิปใดที่ข่อยเว้าไปว่า โอ้ย พ่อใหญ่ได้เงินเดือนเดือนละ 10,000 ยูโร มีคลิปใด เอาปากกาไปวง แล้วก็มาเม้นมา คลิปใดชื่อใด เบิ่งง่ายๆ ถ้าคลิปนั้นออกปุ๊บไปเบิ่งเลย เขียนออกมาเลย มาเม้นในคลิปนี้แหละ ถ้าแม่นอีหลีนี่ให้มาเหยียบปากโลด เพราะข่อยบ่เคยเว้า ข่อยบ่เคยคุย ข่อยบ่เคยคุยเลยว่าพ่อใหญ่ได้เงินเดือน 10,000 ยูโร ข่อยบ่เคยคุย ข่อยบ่เคยว่า ข่อยคุย ข่อยมีแต่ว่าพ่อใหญ่มานี่ยุ่งแต่เรื่องเอกสาร แล้วก็ไปสุด แต่พอช่วงพี่สาวเพิ่นมา เพิ่นก็ไปเรื่องที่ดินที่ดอน เพราะว่าลุงเพิ่น เพิ่นลุงเพิ่นหมดบุญ เพิ่นก็สั่งลูกหลานของเพิ่น ส่วนลูกหลานของเพิ่น ของลุงเพิ่นน่ะนะ เพิ่นก็สั่งลูกเต้าเหล่ากอลูกเพิ่นว่าให้ไปหาอันติดต่อ ให้อันพี่สาวพ่อใหญ่มักก็มาเคลียร์กัน ให้พ่อใหญ่มักให้หยัง พ่อใหญ่มัก แล้วก็คู่แฝดพ่อใหญ่มัก แล้วก็พี่สาวพ่อใหญ่มักก็ไป เขาเจ้าไปเคลียร์ไปหยังกัน ไปธุระปะปังนั่นเป็นส่วนของเขาเจ้าได้ แล้วข้อยก็บ่เคยเว้าว่าเพิ่นได้เท่าใด ข้อยบ่เคยเอามาคุย ข้อยมีแต่ว่าธุระที่เพิ่นนั่นก็คือมูลมังสังขยาที่ดินเพิ่นบ่ได้มากมาย บ่แม่น 800 ไร่ หมื่นพันไร่ บ่แม่นจั่งซั้น นิดหน่อยเขาเจ้าแบ่งกันนิดๆหน่อยๆ เขาเจ้าเหลือจากพ่อใหญ่ก็ได้นำเพิ่นบ่ได้หลาย ข้อยมีแต่ข้อยว่าไปเรื่องที่ดินนั่นแม่นอยู่ ข้อยเว้า เพราะว่าพอพ่อใหญ่ไปธุระเรื่องนั้น แต่ข้อยบ่เคยได้เว้าว่าพ่อใหญ่ได้เงินเดือน เดือนละ 10,000 ยูโร คลิปใดบอกกูวงเล็บ คลิปใดกูเว้า เอาปากกาไปวง แล้วก็มาเขียนบอกกูดูว่าคลิปใดกูเว้า กูว่ากูจำได้ว่ากูบ่เคยเว้า ไปขึ้นกูซะเถอะ <laughs> ชื่ออีหยัง การอีหยังนี่นะ 8 เดือนที่แล้ว ข้อยว่าข้อยจำได้ เมลนี่ 8 เดือนที่แล้วอยู่บ้านกูด ข้อยจำได้อยู่ <coughs> ช่วงที่เป็นประเด็นนำข้อยอยู่บ้านกูด 8 เดือนที่แล้ว สาวนี่ล่ะ เขียนยาว ให้ข้อยได้เฮ็ดคลิปห้าคลิปหกคลิปตอนข้อยเที่ยวอยู่บ้านกูด <laughs> ให้กินก่อนนะ กินแต่บักหุ่งมันเตะดัง มันอดบ่ได้ กับแกล้ม กินอิ่มแล้วกับแกล้ม กับอันขนมอันนี้พี่น้องคะ ผู้ใดอยู่เยอรมันก็สิเห็น ขนมอันนี้ ไปอยู่เยอรมันก็สิเห็นนำโฆษณา เป็นผู้ใหญ่สี่สามสี่คน แล้วก็เว้าเป็นเสียงเด็กน้อย งำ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  พี่ได้ก็มักกินคือกัน พ่อใหญ่ก็มักกิน ยามเบิ่งโทรทัศน์กินมันเป็นน้ำตาลน่ะล่ะ น้ำตาลพี่น้องคะ มันก็ดีต่อกระดูกเนาะ อือฮึ นั่นล่ะ ไป ข้อยจำได้ ข้อยเว้าอีหยังออกไป ข้อยคุยอีหยังออกไป ข้อยจำได้ของข้อยเบิด ข้อยบ่เคยได้คุยว่าพ่อใหญ่ได้เงินเดือนเดือนละ 10,000 ยูโร ข้อยบ่เคยได้คุย ข้อยบ่เคยได้ว่า แต่ข้อยมีแต่ว่าพ่อใหญ่ไปธุระยุ่งยากเรื่องเอกสาร ตั้งแต่มาเท่าซุมื้อตากระดากบ่เคยติดเฮียนเนาะ แล้วเรื่องธุระ เรื่องที่ดินที่ดอนที่เพิ่นไปเคลียร์มูลมังสังขยา เพิ่นไปขายเอาเพิ่นก็ได้นิดๆหน่อยๆ นี่ข้อยเว้าแท้ นี่ข้อยเว้าแท้ อันที่เพิ่นไปแบ่งที่ดินกันนี่ นั่นละ ข่อยบ่เคยได้เว้าบ่เคยได้คุยว่า พ่อใหญ่ได้เงินเดือนละ10,000 ยูโร เคยได้ว่า แล้วอีกอย่างหนึ่ง กินว่างก่อน <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่ง เงินจากที่เอิ้นเงินพ่อหม้ายเงินแม่หม้ายคนเยอรมันเขารู้ดี ถ้าเขาเป็นผัวเมียคนเยอรมันด้วยกัน ถ้าเป็นผัวเมียคนเยอรมันด้วยกัน หรือว่าเมียคนไทยที่เขาเจ้ามาอยู่นำกันโดน จนมีลูกมีเต้าใหญ่ แล้วผัวเพิ่นเฮ็ดงานการดี หรือว่าถ้าแม่ญิงที่มาอยู่นั่นแล้วไปเฮ็ดงานการดีๆ แล้วสะสมเงินน่ะ เขาเจ้าได้ เขาเจ้าอยู่กัน เขาเจ้ามี อย่างพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดงานบริษัทธรรมดา เป็นพนักงานตอกตอยผู้หนึ่ง เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานใหญ่ดอก เพิ่นก็เฮ็ดงานตอกตอยผู้หนึ่ง แต่ที่นี่เพิ่นก็ได้ตามอัตภาพของเพิ่น กูบ่เคยได้ว่าจักเทื่อว่าพ่อใหญ่ได้เดือนละหมื่น ให้กูขึ้นกูจักบาทแหน่เถาะ อันมึงก็ยังตามมาหลอกหลอนกูอยู่เนาะ อีอันทิฏฐิการ พิการอีหยังนี่ก็ได้ คำบอกของใจดำ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เซาเถาะ อย่าใส่ไปพาดพิงถึงเพิ่น เพิ่นกับอันพ่อใหญ่ ข้อยกับพ่อใหญ่มักอยู่นำกันก็อยู่กันแค่สองคน บ่ต้องไปพาดพิงถึงอดีตภรรยาเพิ่น เพิ่นบ่เคยมายุ่งเกี่ยว เพิ่นบ่เคยมาเกี่ยวข้อง เขาเจ้าก็ต่างคนต่างอยู่ เขาเจ้าต่างคนต่างใช้ชีวิต แต่ว่าบางเวลาเพิ่นก็เป็นแม่ญิงก็คือเฮาคือเจ้าคือข่อยนี่ล่ะ เป็นแม่ญิงอยู่เฮือนอยู่ซานผู้เดียว อันนี้หนักเฮ็ดบ่ได้ อันนั้นหนักเฮ็ดบ่ได้ ก็มีโทรมาแหน่ ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็จะว่า เฒ่า เจ้าว่างบ่ มาซอยข่อยแหน่จักหน่อยแหน่ ผู้สาวเจ้าสิว่าบ่ พ่อใหญ่ถาม หันไปหันไปนี่เด้อวิไล หันไปซอยเขาเฮ็ดนั่นน่ะ ไป ไปโลดเฒ่า ไปโลด หมู่เจ้าอยู่กันมาก่อน หมู่เจ้าเป็นผัวเป็นเมียกันมาก่อน ก่อนสิมาเป็นผัวข่อย เว้าคำว่าผัวก็จึงจะมาว่ากูบ่ได้แต่ง กูบ่ได้เป็นเมียซะ ซ้ำซาก จำเจ ซ้ำซากเรื่อง เม่นแนวอื่นนะ เอาสินำมาเม่นอีก 8 เดือนที่แล้ว 9 เดือนที่แล้ว ตอนที่อยู่บ้านกู นี่แหละ สาวนี่แหละ พี่น้องโทษเด้อวิไลบ่เคยกิน วิไลไม่เคยกินน้ำกับแก้ว วิไลมีแต่ยกขวดกระดกเพราะวิไลกินผู้เดียว นั่นล่ะ ถ้าสิเว้าไปนำกินไปนำมันคือสิบ่แล้ว อันนี้เว้าไปมันก็ยาวแล้ว นั่นเด้อ ถ้าไปเจอคลิปไหน ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหา บ่ต้องนับดอก 12 สิงหา นับมาเลย ตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาแล้วเริ่มมีคลิป เพราะว่านั่นก็บินมา มันเป็นคลิปบินจากไทยแล้วก็มาอยู่อยู่นี่ นับมาเลย เอาให้คร่าวๆ นับคลิปลงมาตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาจนกระทั่งมาถึงวัน 15 สิงหา 68 จนกระทั่งมาถึงวันที่ 10 เนี่ย นั่งเว้านั่งกินอยู่เนี่ย วันที่ 10 กันยาเนี่ย มีคลิปใดที่ข้อยเว้าว่าพ่อใหญ่ได้เงินเดือนเดือนละ 10,000 ยูโร ถ้ามีเอาปากกามาวง แล้วก็มาเม้นเลยนะ มาเม้นบอกเลยนะ คลิปนี้ คลิปนี้ ถ้าแม่นอีหลีน่ะ ข้อยสิกราบฮอดตีนพุ้นล่ะ เออ ส่งรูปตีนมาสิกราบให้เบิ่งงามๆ เพราะข้อยอีหยอง ถึงข้อยจะเป็นคนปากแป๊บๆๆๆๆ จั่งซี้ สมองข้อยฮู้ว่าข้อยเว้าอีหยัง ปากข้อยฮู้ว่าข้อยเว้าอีหยังออกไป แล้วข้อยทำคลิปออกไป ข้อยบ่ได้ตอแหล แล้วข้อยบ่ได้สร้างคอนเทนต์หลอกๆ ตั๋วๆ ลมๆ แล้งๆ อันนี้ข้อยเฮ็ดอันนั้น มื้อนั้นข้อยเฮ็ดอันนี้ มื้อนี้ข้อยเฮ็ดอันนั้น เออ ข้อยก็เฮ็ดตามวิถีชีวิตของข้อย ข้อยก็เว้าให้ฟังว่า เออ มื้อนี้น้อมพ่อใหญ่ไปนั่นไปนี่ เพิ่นก็เป็นธุระของเพิ่นตรงนั้นตรงนี้ ข้อยก็เอาตามวิถีชีวิตของข้อย เอาปากกาไปวง แล้วก็มาแคปในคลิปนี้เด้อ เว้ายาวหลายน้ำลายข้อยสิแตก ข้อยหิวตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งเตะดังข้อย <laughs> เอาละค่ะพี่น้องคะ วิไลขอโซยตำบักหุ่งก่อนเด้อ น้ำลายแตก พ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ โซยก่อน โซยตำบักหุ่งก่อน บ่ไหว น้ำลายแตก บ่ต้องคุยกับพวกเจ้า น้ำลายข้อยแตก มันเลยสิย่อยใส่ถาด <laughs> บายบาย บายบาย
Gegen die Freiheitskämpfer?
Gegen die Taliban, oder?
Ja, vor den.
โอเค หนึ่ง สอง สาม
Ja, ja.
โอ้ มา come up to heaven.
Die Plateau runterlegen, da ist ein kleiner Knopf. Da unten, genau, da unten ist ein kleiner Knopf, unterm Plateau, unterm Plateau. Wenn Sie sich ein bisschen bücken, auf der linken Seite von Ihnen sehen. Ja, genau.
Ja, dann kann man das hochmachen, ne?
Ja, genau.
Nee,
Nee, nee, da unten, da unten.
Ah, da, der da.
Ja, genau.
Hoch und runter. Das ist
Nee, die andere.
เวลา 2 ทุ่ม <laughs> 2 ทุ่ม 20 นาที มอไซค์คันนี้จะต้องถูกเอาไปทำลายเป็นเศษเหล็ก เอาไปบดเล็กๆ
Ja, gut, wenn's geht. Bisschen rutschig.
Ich will bloß nicht rausrutschen.
Ja, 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 das ist ein bisschen rutschig, ja.
Ich hab die falschen Schuhe.
Geht's? Oh, da, das ist doch alles. Da funktioniert doch alles.
Ja, aber ich hab gerade ein bisschen Schmerzen vom Spiel.
Ah, ja, ja, ja.
Das lässt sich nicht vermeiden, wenn man
Nur nicht falten.
Ja.